มิติสองโลกตอน มือถือผีสิง
ปล่อยกูกูไม่ไป
กูบอกมึงแล้วมึงไม่ฟังกูจะจับมึงไปทรมานซะให้เข็ด เอามันไปขังในนรก
เหมือนไม่พอว่ะ สัก2 เม็ดก็นะ พ่ออยู่ไหนเนี่ย พ่อ ขอตังค์หน่อย พ่อ ขอตังค์หน่อยสิ โอ้ยพ่อขอเงินหน่อย
ไม่มี
ทำไมไม่มีหรอพ่อถ้าพ่อไม่ให้ผมจะไปฟ้องกับแม่บนสวรรค์นะ พ่อขอเงินหน่อย
โอ้มึงไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกูเลย
อ้าวพ่อทำไมทำเงี้ย พ่อ เดี๋ยวผมฆ่าพ่อเลยนะ พ่อ พ่อ ออกนะ พ่อผมจะฆ่าพ่อแล้วเนี่ยจะให้หรือไม่ให้ จะให้หรือไม่ให้ พ่อ เฮ้ยผมฆ่าพ่อกูฆ่าพ่อกูเฮ้ย
ไปทำอะไรลุงเขา
ไม่ได้ทำ
ลุงเมายาแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่ได้เมา
ฆ่าพ่อแบบนี้ไม่ได้นะมันบาป
ไม่บาป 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 บาปที่ไหนไม่บาปมีอะไรฮะฮะฮะ
อย่านะ
ฮะฮะ
อย่านะ
ฮะ
ไปไป
ฮะ
อย่านะอย่านะ อย่านะ
ไป ฆ่ามัน
ถ้ามึงทำกูกูจะแจ้งตำรวจ
กูไม่กลัว กูจะฆ่ามึง
พิมพ์ พิมพ์ลูกแม่
พี่พิมพ์
พิมพ์พี่พิมพ์ พิมพ์พี่พิมพ์พิมพ์
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะลูก
ไม่ มันฆ่าหนู หนูจะฆ่ามัน
ถ้าหนูฆ่ามันชาตินี้ชาติหน้ามันก็กลับมาฆ่าหนูอีก
ดูมันทำกับหนูสิ หนูเจ็บอ่ะ มันฆ่าหนู มันทำหนูขนาดนี้มันเลวมากอ่ะ หนูจะฆ่ามัน
ลูก เดี๋ยวแม่จะลากคอมันลงนรกเอง
โถลูกไม่น่าเลย
ไอ้ชด มึงต้องรับผลกรรมที่มึงทำไว้
ผมเสียใจจริงๆครับ
เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปศพไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลย
มากค่ะ
เราจัดการ
เราจัดการ
พอจะทราบไหมครับว่าใครเป็นคนทำ
ก่อยชดลูกแต่ใช้เลยสิครับ ไอ้ชดมันออกจากคุกมา3 รอบแล้วครับ
ใช่ครับ มันเลวมากจริงๆ ไม่ยอมกลับตัวกลับใจสักที
หนักเป็นดินอย่างเงี้ยเอาไงดีครับผู้ใหญ่
อย่างนี้มันต้องจับตายสิครับหมวด
ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับ ให้บ้านเมืองจัดการดีกว่า เพราะบ้านเมืองต้องใช้กฎหมายนะครับ
เราไปตามจับผู้ร้ายกันดีกว่าค่ะหมวด
ผมขอตัวก่อนนะครับ หมดแล้ว
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะต้องจับได้นะพ่อ
ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เขาจัดการกันดีกว่านะลูกนะ
ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจเถอะลูก มันผิดกฎหมายนะ
จำไม่ได้เหรอมันออกจากคุกมา3 รอบแล้ว คราวหน้ามันก็ต้องเป็นแบบนี้อีกงั้นมันต้องฆ่าทั้งหมู่บ้านอีก
มันจะฆ่าพวกเราหรือเปล่าพ่อ
โอ้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเลย นะไม่เป็นไร
ไอ้ชดมึงตายแน่
มึงถึงคาดแน่วันนี้
ตีมันเลย
จะปล่อยมันไปจริงๆเหรอคะเจ้าแม่
มันเลวมาก ต้องจับมันมาขังนะเจ้าแม่
จะจับมันมาขังไว้ที่บ้านเลยเหรอคะเจ้าแม่
มันต้องเป็นเช่นนั้น
เล่นเป็นสิ่งในมือถือ นึกว่าจะรอดเหรอ
พรุ่งนี้พระจันทร์เต็มดวง ข้าจะจับมันมาขังในนรกที่ข้าสร้างขึ้นไว้
นี่ไงหมวด
ตายแล้วค่ะ สภาพเหมือนถูกฆ่าตาย
หมุดไข่แผลไว้ด้วย
ขอโทษค่ะ
ตรง หน้าผาก นี่ ถ่ายหมดเลย แล้วก็ถ่ายอาวุธด้วยตำแหน่งอาวุธ เดี๋ยวผมโทรตาม
ค่ะหมวด
หน่วยเก็บก่อน ฮัลโหลครับ เจอศพแล้วครับ มาเก็บศพได้เลยครับ ครับ รอแป๊บนึง
ค่ะหมวด
อ้าวพวกเรามาชนแก้วกันหน่อยบ้านเรามีไอ้ชดแล้ว
ยินดีด้วยนะครับผู้ใหญ่
ถ้าไอ้ชดมันไม่ตายผมคงนอนไม่หลับนะครับผู้ใหญ่
ป๊าป๊ากินได้เล่นบนสิครับ
ไม่เอาลูกเอาไว้โตแล้วค่อยกินนะลูกนะ
ไม่เอาครับผมจะกินครับ
เดี๋ยวค่อยกินโตก่อนนะ โตก่อนนะ
พวกมึงฆ่ากูนึกว่ากูไม่รู้นะ ถึงโพกหน้ากูก็จำเสียงพวกมึงได้
พ่อครับนั่นมันหนีใช่ไหมครับ
เฮ้ยใช่แล้วลูก
แล้วมึงทำอะไรไว้กับกู
กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
มึงฆ่ากู
หยุด
กูไม่หยุด
ไม่หยุดใช่ไหม
เพราะว่าถ้าใครที่แดงกันเยอะคนนี้น้อย ไม่ใช่หมาวิ่งชู
แม่สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆ
สวัสดีพ่อยังลูก
สวัสดีครับลูกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ซื้อมือถือใหม่เหรอลูก
อ๋อเปล่าหรอกแม่ ของคนอื่นครับผมกำลังดู ข้อมูลในคดีครับ
หนูอยากได้มือถือสักเครื่องนะพ่อ
เอาล่ะ เดี๋ยวพ่อให้ยืมก็ได้นะครับแต่ลูกสองคนน่ะ เล่นได้เฉพาะเกมอย่างเดียวนะครับห้ามกดอย่างอื่นนะเดี๋ยวพ่อต้องคืนเขาที่เป็นของกลางเข้าใจไหมครับ อ๋อ ไม่ต้องแย่งกันนะแบ่งกันเล่นนะ แม่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อาบน้ำสบายนะ แบ่งน้องเล่นบ้างนะ
อยากมีดอกไม้ ไม่
นั่นมันของกู เอาของกูขึ้นมา
นี่คือผีต้นไม้
เดี๋ยวให้ยายดูก่อน ใครอัดคลิปมา
พวกมึงหยุดเล่นมือถือของกูได้แล้วกูบอกแล้วไม่ฟัง คืนนี้สองยามมึงตายแน่
มาคุยอีกแล้วกลัวตายแหละ ผีหรือเปล่าพี่ ไม่ใช่ผีหรอก
เดี๋ยวยายลอง search ดูซิใครส่งมา
เด็กๆกรี๊ดทำไมฮะ
ผี
ไหนฮะ
ผีตรงนั้นนี่ผี
พวกมึงตายแน่
อย่ามาหลอกมาหลอนครอบครัวผมเลยนะ ผมกลัวแล้วครับ
เอาของกูขึ้นมา
เอาไปเลย
ถ้ามึงยังไม่หยุดกูจะจับมึงมาทรมานซะให้เข็ด
ปล่อยกูกูไม่ไป ปล่อยกู กูไม่ไป ปล่อยกู
ขึ้นไป
ปล่อยกู
ขึ้นไป
ปล่อยกูกูไม่ไป
กูบอกมึงแล้วมึงไม่ฟังกูจะจับมึงไปทรมานซะให้เข็ด เอามันไปขังในนรก
กูไม่ไปปล่อยกู กูไม่ไป
ทำอะไรไว้ต้องมารับกรรมที่มึงทำไว้
โอ้ปล่อยกู
เอามันไปขังไว้
ปล่อยกู กูไม่ไป
ต้องรับกรรม
กูไม่อยากอยู่ในนรกปล่อยกู ปวดโอ้ยทรมานเหลือเกิน
ทรมานมึง
เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน
โอ้ โอ้เจ็บโอ้ ไม่ไหวแล้ว
นั่นไงเห็นช้างไหมลูกไหนนั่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 น
พ่อ งั้นหนูจะวาดรูปช้าง
นี่ สารคดีครับลูก จากแอฟริกาครับ อะไรแม่ใครโทรมา เฮ้ยแม่ ผี ผีในมือถือ เฮ้ย ผีมาได้ไงอ่ะ มันมาในมือถือได้ไงอ่ะ
มันจะมาหลอกอีกหรือเปล่าพ่อ กลัวจ้ะพ่อ
ไม่น่าจะมีแล้วล่ะลูก
ก็จะมา
มานี่มามานั่งกับพ่อมา โอเค
มิติสองโลกจะทำให้เห็นว่ามีอีกหลายสิ่งที่อยู่รอบกาย
ลูกลูกดูสิ นี่มีอะไรเห็นไหมล่ะ เห็นไหมครับลูก
อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่สัมผัสทุกสิ่งได้ด้วยใจ มิติสองโลกจะเปิดให้เห็นเมื่อเราสร้างบาปกรรมจนทำให้จิตตก ลวงให้เห็นขุมนรกร้อนจนเห็นมันมีโลกอีกใบ มิติสองโลกจะทำให้เห็นว่ามีอีกหลายสิ่งที่อยู่รอบกายอาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่สัมผัสทุกๆสิ่งได้ด้วยใจ จงจำไว้ให้สร้างกรรมดี